ตอนนี้นะฮะก็คุณเฟิร์นกำลังทำน้ำส้มปั่นอยู่อาจารย์เจี๊ยบนี่กำลังหั่นผัก ทำอะไรฮะเนี่ยหั่นผัก
หั่นผักทำ คอน้ำตกคอหมู
นี่คอหมู คอหมูน่ากินมาก เราเนี่ยย่างตรงนี้ แล้วใส่ตู้คุณดูตู้กระจกของเราผมคัดมาอย่างดีซื้อมาจากสวนจตุจักรเป็นตู้ไม้ เขาบอกให้เป็นตู้สแตนเลสผมไม่เอาเอาเป็นไม้กับกระจกผมชอบสีมัน ก็เลยใส่ปลา แล้วก็ ไก่ย่างคอหมูย่างแมลงวันไม่เข้าที่นี่รักษาความสะอาดมากแต่วันนี้ผมไม่ได้มาโชว์ตู้ผมจะมาโชว์หอยทองคำ
ไห
นี่คืออุปกรณ์ในการทำส้มตำเป็นส้มตำปลาร้ามันก็เลยจะต้องมีไห อาจารย์เจี๊ยบก็บอกว่าให้ไปซื้อไหมาผมบอก จะซื้อไหธรรมดาธรรมดาไม่ได้เราคือ Yellow Food เราจะต้องพิเรนแปลกกว่าชาวบ้านเขา ก็เลยไปสวนจตุจักร ไปเจอไหนี้มา สีทองเห็นแล้วบอกว่าต้องเอามาเลยจ้าบมาก
ระวังนะครับปลาร้าเต็มเลยข้างใน
ข้างในนี่ปลาร้าเต็มเลยนะนี่คือไหทองคำ ใส่ปลาร้าน้ำปลาร้านะฮะเนี่ย หนักมาก เราต้องการความแปลกใหม่อ่ะบางทีเอาปลาร้ามาใส่ไหธรรมดาอาจจะได้รสชาติหนึ่งใส่ไหทองคำอาจจะได้อีกรสชาติหนึ่งเนื่องจากมันเป็น yellow ไง Yellow Food ไหมันต้องไหสีทองและทองต้องทองสุด เป็นไงอาจารย์เจี๊ยบเวลา พอไหทองคำมาแล้วเป็นไงบ้างบอกดิยอดขาย
ก็ดีนะคะ เปิดมา 4-5 วันก็ได้วันละ
อย่าไปบอกราคาอย่าไปบอกราคา เราไม่อยากบอกว่าได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะหาว่าเราคุยโม้อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเอาเป็นว่าขายดีเราเป็นที่พอใจของเราแล้วการเปิดมา 4-5 วันนะ แต่ว่าเท่าที่เอาไอ้ไหทองคำนี้มาเนี่ยยอดขายพุ่งปี๊ดกว่าเดิม2 เท่าไม่รู้ว่าด้วย ปลาร้าที่อยู่ในไหทองคำมันอร่อยหรือเปล่าหรือด้วยไหทองคำหรือว่าคนมากินเพราะสีของมันหรืออะไรเราก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้มีมันแล้วขายดี โอเคเดี๋ยวก็ ขอตัวไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไปแจกผลไม้ต่อ